สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกทวิตเตอร์ เมื่ออดีตนักแสดงเกรดบี การุณพลเทียนสุวรรณหรือเพชรการุณพล ออกมาทวิตข้อความเห็นต่างจากดารารุ่นพี่พิธีกรรุ่นใหญ่ ดูสัญญาคุณากร ที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ผ่านรายการไทยรัฐทอล์กไลฟ์ โดยทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ได้ทำการตัดต่อเนื้อหารายการดังกล่าว ลงเป็นคลิปสั้นโพสต์โปรโมทบนสังคมโซเชียลมีเดีย โดย The Straits Times ได้ถอดเนื้อหาใจความสังคมต้องการคนดีมากกว่าคนเก่ง ข้อคิดจากดูสัญญาดังต่อไปนี้ คุณต้องสร้างคนดีเพราะคนดีเท่านั้นที่จะได้รับการตอบรับต่อทุกงานที่ทำ สมมุติว่าคุณอยู่ที่ทำงาน คุณจะสังเกตเห็นคำพูดเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีซึ่งนั่นคือคนที่คุณต้องการอยากทำงานด้วยอยากอยู่ด้วย ไม่ใช่เพราะไอ้นี่มันเก่ง เลยอยากทำงานด้วยกันกับมัน ไม่มันเก่งแต่เฮงซวยนิสัยไม่ดีคุณต้องการอยู่กับคนดีจริงๆมนุษย์ต้องการอยู่กับคนดีแต่คุณกำลังพยายามทำให้ทุกคนเป็นคนเก่ง ถ้าเป็นของของคุณแต่ความจริงคนเก่งไม่ได้เป็นที่ต้องการ 100% เท่ากับคนดี สัญญาคุณากรกล่าว จากประเด็นนี้เอง ทำให้อดีตผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลกลุ่มการเมืองซึ่งมีความเห็นแย้งต่อทุกอย่าง โดยเฉพาะกับเรื่องความดีงาม ออกมาทวิตตอบโต้ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเพชรชี่ 66 แทบทันที ขอเห็นต่างกับพี่ดูนะครับ คนดีมันไม่มีเครื่องวัดครับ วันนี้ดีพรุ่งนี้เลวก็มีถมไป ดีต่อหน้าลับหลังโคตรชั่วก็ไม่น้อย เราจึงต้องการคนเก่งมาทำงานมาแก้ปัญหาและมาสร้างวิธีที่สามารถตรวจสอบทั้งคนดีและคนชั่วไม่ให้ทุจริตไม่ให้ก่อความเดือดร้อนกับคนอื่นครับ ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเผยแพร่ข้อความนี้ออกไป ก็สะสมยอดเข้าชมมากกว่า 200,000 วิวและยอดรีทวิตเกิน 6,000 ครั้งพร้อมความเห็นอีกบางส่วน อันที่จริง ผมก็ไม่มีเจตนาให้เกิดความแตกแยก แค่อยากนำเสนอข่าวที่เป็นจริงเท่านั้น เพียงแต่เมื่อนายการุณพลได้สื่อสารความเห็นของตนสู่สื่อสาธารณะ ความคิดนั้นก็ย่อมกลายเป็นความคิดเห็นสาธารณะเพราะฉะนั้นผมก็เลยขออนุญาตเห็นแย้ง ภาษาพวกคุณก็เห็นต่างนั่นแหละ จากคุณเพชรอีกทีเป็นข้อข้อไปตามมารยาทอันควรปรากฏบนพื้นที่สาธารณะ ขอเห็นต่างกับพี่ดูนะครับ ตอบ เอาเข้าจริงแล้วประโยคทำนองนี้มันเหมือนกับคำขึ้นต้นจดหมายซึ่งคล้ายเป็นมารยาทบังคับ แต่ผมเชื่อว่าคุณเพชรไม่มีสิ่งที่ว่านั้น คำขึ้นต้นทวิตนี้จึงเป็นเพียงเพื่อแสดงความอ่อนแอและขลาดกลัวต่อบุคคลชื่อสัญญาคุณากรหรือพี่ดูรุ่นพี่ในวงการของคุณนั่นเองโดยอาศัยจั่วหัวแบบสุภาพปกปิดกมลสันดาน คนดีมันไม่มีเครื่องวัดครับ ตอบ ความเชื่อเรื่องเครื่องวัดอะไรเนี่ยคงเกิดจากที่คุณเพชรพาตัวไปเกลือกกลั้วกับสังคมโสมมคตินานเกินควรนั่นเอง เพราะหากลืมตามองหาผู้รู้สักนิดคุณก็อาจเคยได้ยินว่าศีลคือเครื่องวัดความดีของคน ที่หลวงปู่เทศเทศรังสีพระอริยเจ้ากล่าวเทศนาสอนมนุษย์ไว้และท่านยังอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง ผู้ไม่มีศีลนั้นเปรียบอุปมามนุษย์เหมือนกับสัตว์ธรรมดาถ้ามีศีลจึงเรียกว่ามนุษย์แท้ แต่อย่างว่าพอพูดถึงศีลและธรรมเพชรเองก็คงเถไถแกล้งไม่เข้าใจไปอีกเพราะคุณมันเข้าตำราคอหยักหยักสักแต่ว่าคนเท่านั้น วันนี้ดีพรุ่งนี้เลวก็มีถมไป ดีต่อหน้าลับหลังโคตรชั่วก็ไม่น้อย ตอบ ถึงตรงนี้ยอมรับว่าผมเริ่มสับสนกับสองประโยคของคุณเพชรนี่มาก นี่คุณได้แสดงออกทางความคิดหรือกำลังต้องการอธิบายสภาพสังคมรอบตัวเองกันแน่ เราจึงต้องการคนเก่งมาทำงานมาแก้ปัญหาและมาสร้างวิธีที่สามารถตรวจสอบทั้งคนดีและคนชั่ว ตอบ ผลการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 9 เมื่อวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2565 ยังตอบคุณได้ไม่ชัดเจนพออีกหรือว่าประชาชนเขาต้องการใครก็ได้ที่ไม่ใช่นายกรุณพลเทียนสุวรรณ ไม่ให้ทุจริตไม่ให้ก่อความเดือดร้อนกับคนอื่นครับ ตอบ อันนี้ผมโคตระเห็นด้วยอย่างยิ่งโดยเฉพาะประเด็นล่าสุดเรื่องสัมปทานหรืองาบอาหารกลางวันบรรดาสสผู้ทรงเกียรติด้วยกันเอง คุณเพชรต้องตามงับจนถึงที่สุดนะสู้สู้ หลวงปู่เทศท่านเคยบอกว่า ฮิริโอตัปปะหรือความละอายต่อบาปคือเครื่องมือแยกมนุษย์ออกจากเวไนยสัตว์ทั้งปวง ซึ่งนั่นก็คือเครื่องมือวัดความดีแบบที่กรุณพลไม่เคยรับรู้ว่ามีจึงได้ป่าวประกาศถามหานั่นเอง ขอบคุณคุณพรชัยนวการพิสุทธิ์ผู้เป็นต้นเรื่อง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ